ครับ พ้อกันครับ เมืองกาฬสินธุ์ มื้อนี้มาให้อาหารแมว เพิ่นฝากมาครับ เพิ่นบอกเอาให้แหน่ว่าซั่น นี่ อาหารแมว โอ้ ลาวมัดอย่างดีเลยพี่น้อง อาหารแมว มีหมากินบ่ล่ะ นี่มีน้ำบ่ เดี๋ยวผมเอาให้มันก่อน ให้มัน อยู่ไสล่ะบู แมวอะไร ว่าเอาให้มันนะ ของนี่แหละ เดี๋ยวมันก็มากินเอง เฮ็ดบุญนำแมวนำหมาดี ดีตัวพี่น้อง ไปแล้ว มันไปไสบุมื้อนี้ ฝนตกเตะซะล่ะ เอาไว้หม่องเก่ากัน เอาไว้หม่องเก่า มื้ออื่นเอา มื้ออื่นจั่งเอาให้มันใหม่ เอาให้เพิ่นเอาข้าวมาให้มัน ครับผม หัวก็เลิกงานครับ เอาเด้ มาให้อาหารแมว ยายลาวฝากไว้ครับ อันคลิปนี้ มาเฮ็ดบุญ เพิ่นฝากมา นี่อาหารแมว เอ้ย แมวมีสองสามตัว มื้อนี้คือบ่เห็นบ่ ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาไว้จั่งซี้ล่ะ มีน้ำออก มีน้ำออก